เป็นอันนี้ออกไปก่อนที่ที่ลองสิ่งไปแล้วไง อันที่สองอยู่นี่ก็อันที่หนึ่งอยู่นู่นอันที่สองอยู่นี่
อืม
คือต้องปรับตัวเลขไหม
ถ้าเจ้าของ ลองได้
เราจะทำแบบไหนแล้วก็
เก่งเลยมาสถิติ
เจ้ากราฟขนาดไหนอีก เพราะข้อมูลมันมีแค่นี้เนาะ
ค่ะ
ก็จะกราฟแท่งกราฟนี่เลยจริง
เอา
มันเป็นอะไร
แม่เนี่ยมันเป็นปิ่นนี่อีกแล้ว
หรือว่ามันทำถ้ายังไงก็เอาของพี่ก็เข้าก็ได้ แต่
อืม
โอ้ยมือคือเป็นแนวนี้คือเป็นเส้น
หมึกหมดบ้าง หมึกหมด
ๆนี่
มันต่างกันอยู่หรอกเนาะไม่เป็นไรหรอก
ตัวนี้นะคิดอันนี้อันนี้ว่าแม่นอันนี้เอาออกค่ะ นี่เป็นตัวนี้
อืมแค่เดียว
เพราะว่ามันต้องตัดกันตัวตัวนี้ที่เห็ดมันเป็น อันนี้คือตัวนั้น
อืม
เอาพี่เซฟไว้นั่นนี่ล่ะ ตาโค้งงานนี่
ถ้าจะนุกก็สิเอาเลยนุกก็สิขัน
เซฟแล้ว
เออใครก็เอารถ
ค่ะ
เปลืองหมึก
นานเห็นบ่เอาเลยโหลดว่าซั่น
อืมนี่ล่ะเจ้าของตัด
หรือว่าเอาของ
เออตัดเอาเถอะ
เอาเลยโหลดพี่ แสดงว่าอันนี้ก็เอาตัวนั้นใช่ไหมพี่รัฐ
อืม
อันนี้ก็เอาตัวนั้นแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็เอาอันกราฟที่สองก็เอาตัวนี้แม่นบ่คะ
เออ
อืม
ค่ะถ้างั้นก็
ถ้าถ้าถ้ามีใคร
ดีแล้วดีแล้ว
แล้วเธอจำดีกว่านี้ไหม
ที่นี่กว่านี้ก็มาปรับแก้ไขได้เลยค่ะ
เธอทำได้ไหม
เพราะข้อมูลก็เป็นอย่างนี้จะทำอย่างนี้อีกมันก็ได้
เพิ่นอยากได้สามมิติอะ
อ๋อเอาเป็นมี
บ่ต้องสามมันเลยเนาะค่ะมันเห็นบ่ได้
อ่าเนี่ยนี่เจ้าของแดงยุงเสีย
มันก็เป็นอย่างแค่นี้ละ
มันสิสามจังไหนที่ถามเนี่ยของมันเป็นจังไหนจังไหนไอ้สามมิติ
จ้า
ที่
เพราะข้อมูลมันเป็นแบบนี้เนาะ
งง
สามมิตินี่มัน
คำว่า คำว่าสามมิตินี่คือมองอหย่างแน่
เออ ให้มีเงาบ่
ก็ตรงนี้
เอ่อ
ให้มันมีเงาไม่จำเป็น
มันก็คือคือกันเออเปลืองมือคือซื้อนี่ก็ชัดแล้วนี่
ค่ะเอาตัวนี้แหละค่ะนุกอะ
เอานี่ได้แล้วได้แล้ว ให้เห็นสีสีก็โอเคแล้ว
ถ้าจะปริ้นอันนี้คือมันเป็นกระดาษที่มันเหลือใช้ไหมพี่ถ้าจะปริ้น
ค่ะ
อืม
ใหม่ก็ปริ้นเลย
ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่ตัดเอาตามนี้เลย
อืมอืมตัดเอาใส่ทั้งนี้เอา
ชัดเอารถ เปลืองมึก
ถึงแล้วเหรอ
อ่า
ได้ดีนะ
เฮ็ดอย่างอีกเส้นอีกกราฟหนึ่งบ่
ไม่ใช่ ก็หมายความว่าเดี๋ยวเราจะเอาลงไปให้
กราฟใหม่กราฟอื่น
เอ่อต้า
ค่ะ
มาเซฟเอา กราฟที่อาจารย์ทำแล้วไปใส่ในข้อมูล
อืมให้เอาลูก
อืม
ใส่ได้ที่ไหนมาปา
อันนี้ไง
อ่า
ยากยาก ตรงนี้นะเห็นไหมนะเฮ็ดแต่มือเฮ็ดตั้งแต่มือว่านนี่หมดมือ
อืมธรรมดาเนาะข้อมูล
ไม่หยังโทรมาไม่หยัง
เอาเฮ็ดงานรถไม่โทษส่วน ไปหา มารีดอกเอาเฮ็ดงานไปก่อน
หาสุมาลี
เดี๋ยวคุยกันตอนนี้ก็ได้
คุณชลบุรีคุณ
เออเดี๋ยว
ป้าดตั้งชลบุรีเฮ็ดจังไดสิไปได้บ่เนี่ย
เฮ็ดงานเสร็จ คุยกันก็ได้ดอก
เป็นหยังสุมาลีเป็นหยัง
วอชวนไปเยี่ยมเฉย
เอ้ยตั้งชลบุรี
มันจะมีวันหยุดนั่นเดือนหน้าดิ
อันไหนหรอ
เดือนหน้ามีวันหยุดเพื่อสิไป
หยุดมื้อใด
ห้าหกเจ็ด
หยุดหยุดที่หยัง
วันพ่อดิหาท่านว่าดิ
โอ้วันพ่อ หาหกเจ็ดสามมื้อ
บอกลองสู้ซื้อกันไปครับไปไม่ไปก็ไม่เป็นไร
ตัวเธอจะไปกับใคร
โอ้เยอะแยะ
เยอะแยะ ป้าดจะไปถล่มบ่
อืม
ไปเที่ยวไปเที่ยวว่าซั่นเถอะตามไปเที่ยว
ใช่
มีผู้ใดไปนั่ง เอ้าข้อมูลที่อาจารย์พิมพ์ไว้ไหมตัวเองเอาไปไหนเนาะ
ข้อมูลอะไร
ข้อมูลกราฟเนี่ยไหม
อืม
มีกราฟไหม
ก็ก็อยู่นี่ไงคะ
อ่านั่นแหละ
ผมก็กำลังจะเซฟ
เซฟเอา เฮ็ดเป็นบ่หรอ มันมีสองกราฟเด้
อืมหาหาก่อน
ไม่เป็นที่ตัด
มาตัดรอบเป็นคุณครู กันไกล
มีผู้ใดไปนั่ง
เออไปละ อันสุมารีอยู่พุ่นเนาะกับครอบครัวเนาะ
มารีอยู่โน่น
อืมกับครอบครัว